สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงภาวะฉุกเฉินจากอากาศร้อน หรือว่าภาวะ heat stroke อาการก็จะมีดังนี้นะคะ ปวดมึนศีรษะ อาการที่สองนะคะ เหงื่อออกมากจนกระทั่งไม่มีเหงื่อในที่สุดค่ะ อาการที่สามอุณหภูมิร่างกายสูงมากกว่า สี่สิบ องศาค่ะ อาการที่สี่คลื่นไส้อาเจียน อาการที่ห้านะคะ ตัวร้อนกระหายน้ำ อาการที่หกหัวใจเต้นแรง อาการที่เจ็ดกระสับกระส่าย อาการที่แปดมีตะคริวหรือว่าเดินเซ และอาการสุดท้ายนะคะ เป็นลมหรือว่าหมดสตินั่นเองค่ะ การป้องกันภาวะ heat stroke หนึ่ง หลีกเลี่ยงที่ร้อนจัดหรือห้องกระจกที่ปิดทึบค่ะ สอง หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์และสารเสพติด ข้อสาม ดื่มน้ำให้เพียงพอก่อนและหลังออกจากแดด ข้อสี่ ใส่เสื้อผ้าระบายความร้อนได้ดีค่ะ เราไปดูวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นกันเลยนะคะ